โอ้ยดูดูดูสวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอก
กินเสียงดังไร
อยากอายเขาแน่ <laughs> เอ้ย โอ้ยอยากให้เก่า อยากให้ โอ้
อืม
ยบอกหมามึงเอ้ยบอกหมูมึงเอ้ย ดู
พอพอ กินกินกินเลย
กินกินแล้วเดี๋ยวไก่มาแยกกิน ไก่มาสิมาหยาดกินเด้ ถูดเอ้ย ตอนเช้ามันจะไป มันสิไปปลุกได้พี่น้องให้อาหารมันกินซามันก็กุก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  <laughs> มันไปเอิ่น ดูดู เกี่ยวกับอะไรเอามา อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
มาเร็วเร็ว มากินเร็ว
นี่ ดู ตัวเบอร์เลอร์เลย บอแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มาเร็ว
นี่
เร็ว บักเดียว มา
โห ดู ดู พ่อพันธุ์อันนี้พ่อพันธุ์
มาเร็ว
อันนี้แม่พันธุ์
มาแล้ว
ท้องอีกแล้ว ท้องอีกแล้วนะตัวนี้
ไก่ก่อน เลยไก่ละ
น่าจะใกล้แล้วแหละดู ดูนมมันใกล้แล้วแหละ
สีชมพูแหละ
อืม อืม
มีไก่กินแล้วมันกิน
พูดโอ้
ไปช่วยแล้ว
จะเอาไปใช้แล้ว
ไปไปปีไป เร็วเร็ว
มันนำจะไปแล้วเอิ้น
มามา มาเร็ว มามา มาเร็ว
<laughs>
มาเร็วพี่ มาเร็ว อืม นี่ นี่นี่ เดี๋ยว ไก่เรามากินนะ
มันอิ่มแล้วบ่ ดูนะ
ไก่มากิน
เฮ้ย กินแล้ว ในคอกก็กินแล้ว ค่ะและเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย